นี่แต่งแต่ตัวกูตัวตัวเห็นว่ากูหนางงๆกับตัวแต่งแต่กูเห็นมาพอเมียกูบ่มีลูกกัมภากัพพอยคือจากตัวกูจังเดก,กับตัวเวลาเอากระสันเอาให้มันเล้วซะลาเอ้ยเนี่ยว่าคนลอยหักลอยมักซึ่งลอยคิดถึงมือและน้อยน่งเลยลอยมอบใจให้กับเจ้ากับลอยบอกว่าหักเด้อคำแพงอยู่ในใจเสมอเด้อนองหลานถูกเวลากันยังคือเกา เป็นเพราะว่าหฮอพอกรรันซาเมาเห็นนาบัดเมือสายแ่น่าคิหดหดหลายได้อดไวเก็บลงในจินตนาการนั่ง,นงเนาะสารสัมพันธ์กันทั้งใจแต่ว่าไกลให้ห่างเวน้นมันหลักกระต่นเต้นดีได้เล่ายามสบตาอยู่ทั้งปูไฟมันโนแบบ่แอบเพิ่งแอบ,บ้อยห่วงหย่ลองทรงใจไปหาเจ้าแต่สองเฮายาศิลปำลวงศิลธรรมตามนาทีพาละมีกะต้องสืบสางในวันวางจังคิดหอดคิดถึงเด้อขออย่างหนึ่งเด้อบ่ล่ละ ถึงซิมีผัวแล้วลอยหักลอยซึ่งกระตังยยสิป่าจากเขาเด้อยเจ้าของนะไอเจ้าของ